อันนี้เป็นน้ำยาขนมจีน ค่ะพี่น้องจ๋า
Deep in the shadows,
น้ำยาปลาย่างที่เฮ็ดจากอ่า
I know it's hard.
น้ำปลาร้าเจนะคะ
Put one foot in front of the other. Ah,
หอมค่ะพี่น้องจ๋าหอมห่วยๆตำแตงปลาร้าเจของเฮาค่ะพี่น้องจ๋า
far is the echo? Where do we start? You can learn to discover a million stars.
ใส่ตีนไก่ตุ๋นค่ะ พี่น้องแล้วก็ใส่อ่าอกไก่ย่อพริกไทยดำที่เฮาเฮ็ดไว้นะคะ พี่น้องนี่นะ คะ
Here in the shadows,
เลิศมากๆค่ะพี่น้องจ๋าเขาบอกว่าน้ำปลาร้าเจของเฮาน่ะแซ่บมากๆนะคะ
I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride.
มาพี่น้องจ๋า
Stand up beside me,
เฮามาลองน้ำ ปลาร้าเจกันค่ะพี่น้อง
don't you hide.
โดยการตำแตงนะ คะ
We can build a better place.
มื้อนี้เครื่องบ่ครบนะคะ แต่ว่าก็จะตำให้พี่น้องเบิ่งนะคะ
If we can just find a way,
กระเทียมก็ บ่มีค่ะพี่น้อง
then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war.
ใส่พริกป่นนะคะ กระเทียมบ่มีก็บ่ต้องใส่ค่ะพี่น้อง
Let's come together,
มะเขือเทศก็บ่มีค่ะพี่น้องจ๋า
spirit for the cause.
มะเขือเทศก็หมดนะคะ
We should be equal, should be living free.
ใส่น้ำ มะขามค่ะ
All together, one and all, let's build a dream.
มักเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวหลายก็แล้วแต่มักค่ะ นี่นะคะ มะนาว นี่ ใส่ผงนัวจักหน่อยค่ะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่นะคะ น้ำตาลทรายขาวกับน้ำตาลทรายแดงปนกันค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วนะคะ นี่น้ำปลาร้าเจของเรานะคะ ข้นมากๆค่ะพี่น้องจ๋าหนึ่งซ้อน สองซ้อนเลยนะคะ
No more hate.
อันนี้แตงจากสวนของเขาค่ะ ซับแตงลงไปเลยค่ะ
Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place. If we can just find a way, then we can live a better day. Then we can live a better day.
Then we can live a better day.
ตำเครื่องหน่วยพอค่ะ นี่ เดี๋ยวกินบ่หมดค่ะบ่คิดอยากค่ะ
Then we can live a better day.
พี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าจะตำให้พี่น้องเบิ่งนะคะน้ำปลาร้าของเฮานะคะ
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
แล้วก็สั่วกันค่ะพี่น้อง
Let's come together, lift your spirit for the cause.
โคกก็อาจจะสะเทือนจัก หน่อยนะเด้อค่ะ
We should be equal, should be living free.
ชิมเบิ่งก่อนค่ะ อืม
All together, one and all.
ขาดเปรี้ยว เดี๋ยวขอเติมน้ำมะขามเปียก
All together, one and all. All together, one and all.
น้ำมะขามเปียกที่ต้ม แล้วนะคะ
Let's live a better day.
อืมเป็นคนมักกินเปรี้ยวค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะ ใส่อ่า
Deep in the shadows, I know it's hard
อกไก่ย่อพริก ไทยดำค่ะพี่น้องนี่อกไก่ย่อพริกไทยดำนะ
to put one foot
คะเขาเฮ็ดไว้หลายมื้อแล้วค่ะพี่น้อง จ๋า
front of the other. Ah,
บ่ใส่หลายค่ะ เดี๋ยวกินบ่หมดนะคะ
far is the echo?
เสร็จแล้วพี่น้อง จ๋าเขาจะใส่ตีนไก่ตุ๋นนะคะ
Where do we start?
ลงไปน้ำ ค่ะ
You can learn to discover
พอดีตุ๋นไว้หลายมื้อแล้วนะคะใส่ฟิตไว้ค่ะ
a million stars. Here in the shadows,
มาที่นี่เขาก็มาสั่วกันค่ะพี่น้อง
I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way.
นี่ค่ะ สั่วเลยค่ะพี่น้อง
Dare to fall to find out what's at stake.
นี่ ตำแตงเครื่องหน่วยนะคะ
And no more hate.
เดี๋ยวมาเทใส่จานค่ะ
Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride.
เรียบร้อย ค่ะพี่น้องจ๋าตำ
Stand up beside me.
แตงนะคะ
Don't you hide.
ขึ้นหยังล่ะตำแตงใส่อ่าอกไก่ย่อพริกไทยดำแล้วก็
We can build a better place.
ตีนไก่ตุ๋นค่ะพี่น้อง จ๋านี่นะคะ
If we can just find a way,
เขาทดลองใส่น้ำปลาร้า เจในการตำนะคะ
then we can live a better day.
พี่น้องจ๋านี่นะคะ น่ากินมากๆค่ะพี่น้อง จ๋า
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
รสชาติ บ่เค็มนะคะแล้วก็ หอมมากๆค่ะพี่น้องจ๋า สังเกตได้จากการตำของเฮานะคะ
Let's come together, lift your spirit for the cause.
พี่น้องจ๋าเฮาบ่ได้ใส่เกลือใส่น้ำปลานะคะ เขาจะก็พอดีนัวค่ะ มา จ้าพี่น้องจ๋ามากิน
We should be equal, should be living free.
ตำแตงนะคะน้ำปลาร้าเจของเฮาค่ะพี่น้องจ๋า
All together, one and all, let's build a dream.
ใส่ น้ำปลาร้าเจนะ คะตีนไก่ตุ๋นแล้วก็อกไก่ยอพริกไทยดำจ้า มาแซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้องจ๋าเกลี้ยงค่ะพี่น้องจ๋าทุกอย่างเกลี้ยงค่ะพี่น้องจ๋านี่นะคะ อันว่าสิกินเปลือกบักนาวเปลือกนี่ก็เกรงใจค่ะพี่น้องสิว่าแซ่บคักแซ่บแน่เปลือกบักนาวก็บ่เหลือเนาะ <laughs> แซ่บอีหลีเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเฮาสามารถใช้มือกินนะคะแล้วก็มือของเฮาเนี่ยบ่ได้เหม็นกินปลาดงปลาแดกนะคะ พี่น้องจ๋าซึ่งก็เป็นอิหยังที่เหมาะมากๆนะคะ เพราะว่าพ่อบ้านบางคนก็เพิ่นก็บ่มักกินปลาแดกเนาะถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดน้ำปลาร้าเจมากินน้ำปลาร้าเจน่ะก็จะโอเคขึ้นค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่ากินเขาหอมนะคะ แล้วก็บ่มีความเหม็นนะคะ แล้วก็ล้างไม้ล้างมือของเฮาเวลาเฮากินอิหยังก็แบบว่าบ่บ่ได้ล้างยากนะคะ พี่น้องจ๋านี่นะคะ
Just admit that you're just afraid.
Let go of all your fears and pride. Stand up beside me. Don't.